นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ทั้งทางโลก ทางธรรม นำชีวิต ประกอบกิจ นิจการ สมานฉันท์ เคารพกฎ ข้อบังคับ เป็นสำคัญ อยู่ร่วมกันอย่างมีสุขทุกวันคืน หากคนไทยยึดมั่นในกฎระเบียบ ข้อบังคับ และการควบคุมความประพฤติของตน ที่เรียกรวมว่าวินัย เมืองไทยเราก็จะสงบร่มเย็น วินัยเป็นสิ่งที่คนไทยต้องยึดถือปฏิบัติ ซึ่งมีทั้งวินัยทางโลกและวินัยทางธรรม วินัยทางโลกได้แก่ กฎหมาย พระราชบัญญัติ ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามเป็นต้น ส่วนวินัยทางธรรมนั้นมีทั้งของนักบวชและของประชาชนคนทั่วไป ทั้งสองอย่างนั้น เกิดมาจากหลักเบญจศีล เบญจธรรม ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นหากปฏิบัติตามหลักธรรมนี้ ก็จะครอบคลุมได้ทั้งหมด ยกเว้นวินัยนักบวช ซึ่งก็มีพื้นฐานมาจากธรรมข้อนี้เช่นกัน อธิบายได้ดังนี้ 1. คนไทยต้องละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ความตายของสัตว์ โดยเฉพาะมนุษย์ ควรปล่อยให้พญามัจจุราชเป็นผู้ตัดสิน มนุษย์ด้วยกันไม่ควรลุอำนาจ และใช้ความรู้สึกของตนไปตัดสินชีวิตของใคร การไม่พรากชีวิตผู้อื่น เปรียบเสมือนมีประกันชีวิตไว้ให้กับตน การให้ชีวิตนั้นยิ่งใหญ่ นอกจากนี้ คนไทยต้องมีความเมตตากรุณา หากเปรียบจิตเป็นปลา ความเมตตาเป็นน้ำ ถ้าจิตขาดเมตตาก็เหมือนปลาขาดน้ำ ดังนั้นคนไทยต้องรักกันเหมือนพี่น้อง มองกันเหมือนญาติมิตร คิดเห็นอกเห็นใจกันเป็นสำคัญ 2. คนไทยต้องละเว้นการลักขโมย รวมไปถึงการฉ้อราษฎร์บังหลวง ไม้ขีดก้านเดียวเผากรุงลงกาได้ คนชั่วคนเดียวก็ทำลายบ้านเมืองได้ ระเบิดมันทำลายตัวเองก่อนที่จะทำลายสิ่งอื่น คนคดโกงก็เช่นกัน เขาทำลายตัวเองตั้งแต่วันที่เขาคิดจะโกงแล้ว ดังนั้นจงอย่าคิดเอาเงินบาปมาทำทุนเพื่อสร้างบุญต่อไป การประกอบอาชีพสุจริตทุกวันเสมือนมีประกันทรัพย์สิน 3. คนไทยต้องละเว้นการประพฤติผิดในกาม คนที่ประพฤติผิดในข้อนี้คือคนที่ทำลายครอบครัว สามีภรรยาที่ไม่คบชู้ คือผู้ที่เชิดชูครอบครัว สถาบันครอบครัวคือมารดาของทุกสถาบันในโลก คนที่เป็นทาสกามเปรียบเสมือนอยู่ในหลุมถ่านเพลิง คนไทยจะมีสุขได้ถ้าทุกคนสำรวมในกาม การสำรวมในกามคือการสร้างความงามให้กับตัว ในข้อนี้จึงเป็นหลักประกันความรักได้เป็นอย่างดี 4. คนไทยต้องละเว้นการพูดเท็จ ส่อเสียด หยาบคาย และเพ้อเจ้อ คำพูดที่ดีเป็นศักดิ์ศรีของมนุษย์ เป็นความน่าเชื่อถืออย่างยิ่ง ถ้าพูดโดยไม่คิดเท่ากับพ่นพิษใส่คนอื่น ดังนั้นความจริงจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก และเป็นหลักประกันของสังคมได้ 5. คนไทยต้องละเว้นจากการดื่มสุราและยาเสพติด เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นภัยต่อชีวิต เป็นพิษต่อสังคม เราต้องมีสติรู้เท่าทัน อย่าตกเป็นทาสสุรายาเสพติดเป็นอันขาด สติคือหลักประกันของชีวิต ขาดสติแม้เพียงนิด เหมือนชีวิตขาดกรมธรรม์ประกันภัย ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เมืองไทยน่าอยู่ เพราะเราเชิดชูวินัย ศีลธรรมยิ่งใหญ่ ยึดมั่นไว้ในความดี อีกทั้งหลักธรรมดังได้กล่าวมานี้ เปรียบเสมือนรัฐธรรมนูญควบคุมทุกกฎระเบียบในประเทศไทย วินัยคือ ศีลธรรมนำชีวิต นิรมิตให้ไทยมหายสวรรค์ เป็นคนดี มีคุณค่า จรรยาบรรณ รวมใจกันสร้างไทยภพสงบเย็น